คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แล้วนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับแอดก็มีข้อมูลเลขเด็ดจากปฏิทินจีนมาฝากท่านผู้ชมนะครับเจอข้อมูลก็รีบนำมาฝากเลยนะครับไปดูกันครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับมากันแล้วครับนี่ครับเป็นปฏิทินจีนนะครับท่านผู้ชมครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับให้เลขสามกับเลขห้ามานะครับเป็นเลขวิ่งนะครับแล้วก็ชุดสองตัวฝั่งเลขสามก็มีสามสอง สามห้า สามเจ็ดฝั่งเลขห้าก็มีห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดครับชอบบนก็วางบนชอบล่างก็ลงล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีครับท่านผู้ชมครับกันพลาดนะครับหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้ยังทันนะครับเลขวิ่งเลขสามกับเลขห้านะครับสังเกตดีๆวางไว้ที่หลักสิบนะครับเลขสามกับเลขห้าครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ